สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟังนะครับ ทางช่อง YouTube Hmee Meuang Sri.2 นะครับ คลิปนี้นะครับผม ดูตำลาวนะครับ วันศุกร์ที่ 31 นะครับ วันศุกร์ที่ 31 เดือน 10 68 นะครับ สิ้นเดือนพอดีนะครับ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันพุธที่ผ่านมานะครับ ใครปังบ้างนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ใครปังบ้างคอมเมนต์มาหน่อยเด้อนะครับ วันพุธออก ผลรางวัลออกตัวนี้นะครับ 2500 เนาะนะครับ ออกเบิ้ลนะครับ 2,500 <laughs> ออก 2,500 นะครับ สามตัวบนก็ 500 นะครับ สองตัวล่าง 25 นะครับ 25 เข้าตัวนี้นะครับ เข้าในชุดเด่นนะครับผมนะ เข้าตัวนี้ในชุดเด่นนะครับ เข้า 2552 ชุดเด่นนะครับ แล้วก็ฟัน 5 นะครับ เข้า 25 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ฟัน 5 เด่น 5 นะครับ ตัวเน้นไม่มานะครับ เน้นแต้ม แต้มหลุดก็เลยไม่มานะครับ 2552 มันแต้ม 7 แต้ม 7 นะครับ เข้าเป็นตัวเด่นเนาะนะครับ ผมเน้นให้ 25 ไม่มานะครับ ไม่เข้า ไปเข้าในชุดเด่นนะครับ ที่ผมไฮไลท์สีให้นะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ 9 ชุดนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ได้นะครับผม ของวันพุธที่ 29 2,500 ก็ดีใจนะครับ กับคนที่ถูกรางวัลนะครับ มางวดนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ตำลาวนะครับ วันศุกร์ที่ 31 เดือน 10 68 นะครับ นะ สูตรที่ทำได้ครับ สูตรที่ทำได้ 567012 นะครับ ตัวเลขจับวิน 567012 ครับ ตัวเลขที่จับวิน 567012 นะครับ จับวินก็จะได้ 56 57 50 51 52 67 60 61 62 70 71 72 01 02 ก็สุดท้าย 12 ครับ นี่คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม 15 คู่นะครับ ชุดจับวิน 15 คู่ งวดนี้มันเด่นนะครับ ก็เด่นสูตรนี้เหมือนเดิมครับ เด่น 3 ตัวมา 1 ตัวครับ เห็นไหมครับ ถือว่ามาดีนะ สูตรนี้นะครับ นะ ศุกร์นี้นะครับ งวดนี้ได้ 571 เหมือนเดิม เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ 571 3 ตัวมาแน่ 1 ตัวนะครับ นะ หาตัวชนนะครับ ก็มาที่ 5 นะ เข้าไปที่ 5 วันศุกร์นี้ได้ตัวเดิม 571 ครับ 571 ผมจะเลือกไปที่ 5 กับ 1 นี่แหละนะครับ แถวแรกกับแถวที่ 3 ชอบมา หลัก 571 นะ 3 ตัวมา 1 ตัว 571 นะ 3 ตัวมา 1 ตัว วงไปเลย ได้ตัวเดิมเหมือนงวด เหมือนวันพุธเลยนะครับ คำนวณมาได้ตัวเดิมเลย 1 1 ได้ตัวเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 กับ 9 ชุด 9 คู่ ในชุดเด่น ใครชอบชุดเด่น จะมาตัวเดิมไหม ไฮไลท์สีไว้ให้แล้วนะครับ นะ เด่น เด่น 5 กับ 1 นะ วันนี้เด่น 5 กับ 1 เหมือนเดิม ตัวเดิม เห็นเนาะนะครับ เด่น 5 กับ 1 มาเน้น กับตัวเน้น ตัวเน้นเข้าแต้ม 56 57 61 71 นะครับ เน้นสี่คู่นี้แหละนะ สามตัวนะครับ 056 นะ 056 657 61 71 761 761 761 761 571 ชุดสามตัวนะครับ ใครชอบ พิจารณาเด้อครับ เดี๋ยวผมจะให้แคปนะครับ แป๊บหนึ่ง ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ทักมา 20031352 นะครับ เข้ากลุ่มไลน์ เข้าฟรีนะครับ แคปครับ ตำลาวนะครับ แคปด้านนี้ก่อนเนาะ ตำลาววันศุกร์นี้นะครับ ใครชอบพิจารณานะครับผมเนาะ ทุกสูตรทุกการคำนวณครับ มีเข้ามีหลุดนะครับผม ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับ ชอบค่อยตามครับ ไม่ชอบปล่อยผ่านครับ วันนี้เด่น 5 กับ 1 นะครับ ตัวเดิมครับ เด่น 5 กับ 1 ก็ในชุดเด่นนะ ชุดเด่นนะครับ แคปแล้วเนาะ เดี๋ยวแคปก่อน ดูชัดๆ ครับ เด่น 5 กับ 1 ชุดเด่นก็ 56 57 50 51 52 61 71 01 12 นะครับ จับวินให้นะครับ จับวินให้แล้วนะครับ ชุดวิน 15 ชุดนะครับ เน้น 56 57 61 71 นะครับ เน้น 4 คู่ ชุด 3 ตัวก็ 056 657 761 571 นะครับ ตามตัวเน้นเลยนะครับ ตำลาวนะครับ ใครอยากเข้าห้องไลน์นะครับ กลุ่มไลน์นะครับ ก็ทักมา 20031352 นะครับ <coughs> โอ้ เสียงไม่ค่อยดี แคปด้านนี้นะครับ แคปตัวนี้ก่อน เก็บไปเลยนะครับ ตำลาวขอให้มา ขอให้ปัง ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ หมานๆ เด้อนะครับ หมานๆ หมานๆ ตำลาว ตำลาวนะครับ ข้ามโขง ไปล่าเงินกีบกลับมาประเทศไทยเรา <laughs> ไปล่าเงินกีบกลับมาประเทศไทยเรานะครับ ขึ้นเรือ ขึ้นเรือ ข้ามโขงกันนะครับ โชคดีนะครับผม ปังๆ แล้วแต่ชอบนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ